ลูกเหลืองด้วยนี่ นี่
ฟ้าดินแห้งๆอยู่นี่นะ
มึงมึงมึง แตกขนาดเลยคุณ นี่สองดอกนี่
อืมดอกนี่
เบิ่งซื้อมัน
เบิ่งพี่น้อง ปาด อืมเอาละสองดอก
เหลือง
นี่
เหลืองขนาดละแกงซัว
น้ำปลาแดกสีนัวๆมื้อนี้
เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งพอเลย
อืม ลองเบิ่งก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบพ้อกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับ
วันนี้ขึ้นผู้ตอนบ่ายเมื่อเช้านี้ไปขายของตลาดนัด
อืมมื้อนี้ใส่หมวก
ใส่หมวกฮ้อน
ร้อน
อากาศอบเอามื้อนี้มื้อที่สองแต่มันฮ้อนมานี่นะหลายมื้อแหละแต่ว่ามันอบเอาสุดๆนะมีมื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วก็
ครับ โอ้บ่ได้ต้องมาจอบเบิ่ง
จ้ะ มันอดไม่ได้ถ้ามันฮ้อนนะ <laughs> ก็เลยต้องพากันมา
เนาะ ครับ เอ้า ไปลุ้นกันเลยว่าสิพ้อหยังมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ไปครับ
พอแล้ว
โอ้ยเห็ดระโงก พี่น้องเอ้ย
มันก็มา
โอ้โห เห็นบ่
เห็น
นี่
เราหมวกเหลืองด้วยนี่ นี่
ฟ้าดินแห้งๆอยู่นี่นะ
มึงมึงมึง แตกขนาดเลยคุณโอ้เพิ่งดอกนี่
ดินแห้งครับ
ดินแตกอย่างนั้น
ครับ ดินแห้งๆก็ออกพี่น้องบัดนี้
ดาวมีดใหม่
ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว
แห้งคักขนาดเลย
แห้งก็เอาเอาบัดนี้เนาะ
แมนแห้งผันเอา เป็นตะเป็นแล้วงกแห้งเพิ่นว่าพากันมาที่มอกระหยัง เห็นเห็ด เดี๋ยวเอาดอกแตะก่อน อ๋อ เบิ่งนี่
ไม่ดีเด้อ
ให้ดีดหัว
โอ้มันแห้งห่าวอุ้ย
ว้าย ไข่เพิ่น มื้อนี้น่ะดอกขี้ไลก็ได้เอา เพราะว่า มันเป็นแต่ไม่ได้หลายเนาะ
แม่นรอบนี้เป็นตาบ่เป็นหลายจั่งใดบุ
นี่สองดอก แตกขนาดเลย ไปขายของแลอัน ป้าเรามาบอกว่าเฮ็ด แล้วโงกออกอยู่ได้เราวะ
เออ
เราว่าแฟนเราไปอัน เราว่าไปเลี้ยงโง่เราเห็นเนาะเราว่า
อืม
ดินแตะพอเลยนี่
เอ้าไปอยู่นำกัน มื้อนี้เรา เฮ็ดจั่งใดให้พอแกงบ่เนาะ
<laughs> หรือว่าสิได้เท่านี้
เออเดี๋ยวสิทางนี้เอาไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ๊ยให้พี่เบื่อ
อืม เห็ดไข่ดอกงาม ดอกงาม
ดอกงามๆดอกแห้งๆ
งามแล้ว เออแห้งขนาดเห็ดไข่เลย
เห็ดตะไคร่ค่ะ กลางทางเลย โอ้ย
ปาดขาดอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย นี่ดอกนึงนี่
นั่นนั่นนั่น เกือบบ่เห็นได้ดอกนี่
งามขนาด
โอ้
เฮ็ดพลอยนะกะลิงไปกะลิงมามึงไงมันไม่ได้มุ่ง โอ้
เอากำลังกำลัง
กำลังเห็น
อืมไปเรื่อยๆพี่น้อง
ปะ
เห็ดดินพี่น้อง โอ้ดอกนี้ผัดบานแล้วพี่น้องเห็ดระโงกขาว เห็นดอกหนึ่ง มันบ่เป็นหลายเนาะป่านี่
แม่น มาวันนั้นก็ได้เห็ดละโงกเหลืองจากดอก สี่ดอกห้าดอก
อืม
มันไฟไหม้นะมันก็เลยไม่เป็น
ให้ใหม่ครับโคตร เอาไปรุ่นน้ำกันต่อ เฮ็ดดี
เห็ดแดง ยังเป็นไข่อยู่
โอ้บานไปแล้ว <laughs>
บานเสยเราได้หรอ
โอ้ไปขายของมือเดียวบานไปแล้ว พี่น้องเอ้ย
เห็นต้องหอยข้าเจ้าสะ มาเมื่อนั้นเห็นหอยข้าเจ้าสะ
อืม มาช้าไปแล้วเรามัน อืม
มันเป็นนี่หลาย
นี่ได้
ไม่ต้องเสียใจ
ได้แกงน้อยๆอยู่
ไม่เป็นนั้น
แกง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 แกเยอะอยู่เนาะ
แกนได้แกเยอะอยู่
ไป โอ้สองดอกไร
โอ้ยเกือบเหยียบ
เกือบเหยียบสิเด้อ
คือตีน มีดอกหนึ่ง
อู้หลายดอกท่าน สี่ดอก
ใจมีดอกหนึ่งที่ได้สองดอก
บ่
อืม
โอ
เกือบเหยียบ้เกือบเหยียบบางอย่างนี่ ตกใจเลย
นี่
เอ้า พี่
คนละดอกป่ะจ๊ะ เอาเห็นคนละดอก
โอ้ พี่น้อง โอ้ยอยู่มือบางผู้ไทยแล้วได้คุ้มอยู่
นี่เห็นอยู่ เอาเอาพูนบ่จ้ะ
เอา
นี่ดอกนี่
คนซื้อมัน
เบิ่งพี่น้อง ปาด
โอ้โอ้โอ้
เอา ในที่สุดเราก็เจอ เจอเห็ด
โอ้อ่อนอ่อน
โอ้ย ดอกนี้
นี่
รอบก่อนได้สองดอก
แต่สองดอก
รอบนี้ก้อนสอง รอบนี้ได้หลาย
เป็นเงาเลยเนาะ
อืม
เรือง
เงาละสองดอก
เป็นตะแสบขนาดเลย เมื่อนั้นเขาได้อยู่เงาใดบุจำไม่ได้
แถวนี้ละ
แต่นี่แหละเนาะใกล้ๆกันนี่แหละ
อืม แม่นมันออกหมองเก่าพี่น้องเอ้ย เอาหมานอยู่เริ่มมาแล้วไป ยังต่อ
หนุ่มฮอนนี่โป้มือ
โอ้ยังเหลืออยู่ สองหนึ่ง นี่ งามเลย
เห็ดไข่หอม
อืม โอ้ งามแต่เนาะ ดึงดูนี่เป็นบ่ ปึ๊บโอ้ พี่น้อง
แสดงว่าทุ่มออกได้นี่
เออ
อืม เขากำลังใจเจ้าของอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> คิดว่าเจ้าของอีกแล้ว
แสดงว่าทมออกเป็น เออ มันจะทมออกอะไร
ทุ่มออกทุ่มออก
นี่คือ
เห็ดกอขาว ดิ ไม่ให้เด็ก
ไปตื่มกันแกงโฮมกันเนาะ
แม่น
แกงโฮมกันแซ่บๆพี่น้อง
พอบอกเขามันอืด
ยามอึดก็อึดเถอะได้ เออยามบ่อึดก็บ่อึดนั่นแหละ โอ้เฮ็ดครัวก็ได้บัดนี้
เห็ดตับใหม่ๆนี่ ขาเหงาขนาด
เฮ็ดดีเนาะ
เห็ดดินดอกงามอยู่
อืม
เห็ดตับแม่ไม้อีหล่ะ
อืม
ถ้าเห็ดตับแม่ไม้ออกนี่เป็นสัญญาณเตือนที่ดีว่าจะมีเห็ดตามออกอีกแล้วเนี่ย
อืมเฮ็ดตามน้อยช่วงนี้
อืม เอาเพิ่งดอกเลย เพิ่งสัตว์ดอกเลย
เพิ่งสาดดอกแรก
โอ้ย พอเลยเนี่ยนะ
หมดกิน หมดประมาณครับ ฟาดครับพี่น้องเอ้ย มันน่ะเสื้อว่าที่เหลือ ข้างทางคักๆเลยป่ะ เนาะ
มาเมื่อนั้นไม่ได้เห็นดอกน้อยเลยเนาะ
อืม
เห็นอยู่ว่าผู้ใดเห็น
มี
อุ้ยเห็นดอกมัน หอมขนาดเลย
ยังมาตกใจเลย นึกตกใจ
โอ้ยเสียมเขาเจ้า
เขาลาเอาหลายมือแล้ว
ต้องได้งานไว้มันกระลิ่ง
ยังเหลืออยู่ นี่ โอ้ได้เก่งเด้อ
พอสีไม่ได้เลยดิ
แม่นมันสิแบบว่าดาวๆมาสิเด้อพี่น้องเลย
มันฮอนละมาเอาละมา
แม่น แต่ที่จริงก็มาเฝ้าหลายมื้อแล้ว มาเฝ้าสามสี่มื้อแล้ว
แมน
มาตลอดมาจอบเบิ่งตลอด เฮ็ดเลย
เห็ดแดง
แดงบ่
แดงน้ำมะ
อืม เอา งานต่อ
เอาไปที่ไม้ไปอย่างเลย
เห็ดปวกใหม่ๆ
ได้สามดอกนะมันเนาะ
อืมสามสี่ดอก
เป็นสัญญาณเตือนที่ดี
อืม
ว่ามันสิออกอีกแน่นอน
ต้องออกแล้วเอาครับ
จักสิเป็นเห็ด อะไรวะ จักสิเป็นเห็ดระโงกจักสิเป็นเห็ดปวกของรอบนี้
อืม
เอา
นี่ผลงานเอาพี่น้องเลยล่างแกงก่อนวันนี้ อืมนี่ ได้หลายอยู่ได้แกงแรงเลยเนาะ
แกงต่อ แกงกินแรงเลย
แกงกินแรงเลยพี่น้องไม่ได้กินแต่หึงแล้ว ล้างแล้วเลยพี่น้องไม่แกงไม่แกงหนึ่งคาบหนึ่งพอดีแสบเนาะ
แกงแซ่บๆ
อืมพริกไข่มันก็สีแกงใส่กันเลย ไม่ค่อยขมก็ดอก
ของแซ่บ
ยำดีเลยพวดพวดดีเลยพี่น้องเลย ต้องผ่าให้เลยอืม อืมประมาณนั้นนะ ต้องผ่าทั้งยาวเลย
อันนี้เห็ดไข่ แน่นขนาดเลย
โอ้ตำป่นดอกเดียวนี่ก็ได้การนะพี่น้องเลย
หอมเลยเลย
อืมพูดถึงตำป่นนี่กินดีๆนะ ดอกเดียวนี่ก็ เนาะจังไปอีกเทื่อนึงเนาะ ให้จ้าแล้ว จ้า <laughs>
ทำรถอยู่
ซ่อมรถอยู่บ่ อ่าปิดช่างซ่อมแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง
ชมเชอ
ฮะ
ชมไหน
ต้มตรงไหน
ซ่อมมองไหนซ่อมพูนซ่อมมอไซค์พูน นี่พี่น้องแกงเด้อบัดนี้
ได้พุ่นบอก
แซ่บแต่ละแซ่บ
แต่ก็แซ่บ
แต่แต่กันเด้อ
อืม
ว่าแม่นได้น้อยมีแมนเด้
โอ้บ่น้อยได้แกงแล้วรถพี่น้องเอ้ย
ได้มือเนาะ
พาแล้วรถสนุก พาแล้วโอ้ยบ่แม่นน้อย นี่
ก็ก็ก็โกยโกยโกย
ผักเหมือนเอากะ
ผักคะ
ผักขา
ผักติ้ว
ชะอมเนาะ
แม่
โอ้หลายอย่างนี่มีผักขามีชะอมมีผักติ้วแมงลัก
ผักเน่า <laughs> โอ้ย
<laughs>
ผักอันเดียวกันเว้าซะสามซื้อสี่ซื้อ
<laughs> นี่ใส่ผักติ้วพี่น้อง ผักติ้วส้มๆจักหน่อย บ่ใส่หลาย นี่
เหลืองขนาดเลยแกงซัว
น้ำปลาแดกสีนัวๆมื้อนี้ น้ำปลาแดกใหม่มื้อนี้ สีนัวครับ อืม ป๊าด ยอดผักอัน ข่านะพี่น้อง ยอดดีขนาดนี้
ไข่ตู้จะมีงาม
ตู้หอมงามมื้อนี้
ตู้บ้า
นี่ ปิดแก๊สบ่
พอพิษข้างนอกมันในซุป มันห่อนซุปแต่ก่อนมันมันละขม มันละผ่ามือขม อืม
หอมบ่
หอมขนาดเลย
อืม
เป็นแต่แซ่บ โหหอมโหน่หอมนัว
หอมผักเน่ามันละหัวนัวขนาด
อืม
ปิดแก๊สบ่
แกะเลยจ้ะ
นี่ สว่างหูเดะ
สว่าง
ปาด
อืม
เป็นจั่งใด
แซ่บ ได้การ
แซ่บบ่
นี่แหละอาหารแรงของเฮา
อืม
ของมื้อนี้
อืม
ไปได้น้อยกะ
เดี๋ยว บ่าวผู้ไทชิมก่อน ลองเบิ่งก่อน
โอ้อยากซิม อยากซิม
เอาเห็ดหยังน้อ ลองเฮ็ดเบิ่งผึ้งอันนี้ นี่ เห็ดผึ้งอันนี้พี่น้อง
เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งพะเลย
อืม ลองเบิ่งก่อน
เป็นอะไร
อืม บ่ขม ซื่อๆอยู่พี่น้อง
ซื่อๆอยู่
ออก ออกแนวหวาน ยำดีขนาด พรวดๆขนาด ได้การ
ฟังเสียงกลืนน้ำลาย
แซ่บๆ
แซ่บ
มาๆๆพี่น้องซุผู้ซุคน นี่ เห็ดระโงกเราก็ เบิ่ง
อืม
แซ่บ
อายตรวจๆเลย
ดอก ดอกส่ำนี้นั่นพอดีพี่น้อง ที่ยำดี <coughs> พะเหลอ โอ้ บ่ บ่
ยองเหมือนโหนะ
นี่อีหล่า อืม อืมเอา
เออช้อน
อืม เบิ่ง แซ่บ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะเบิ่งเห็ดระโงกนะ ถ้าแกงน้อยน้อยคือนี่ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
อืม
ผักเน่าก็ แซ่บคักเบิ่ง
มื้ออื่นเราจะไปหาพอเลยกัน
เอ้า มื้ออื่นเราสิไปหาอีก อีกภูหนึ่ง สิไปจอบอีกภูหนึ่งว่ามันสิเป็นบ่เนาะ
แม่นสิถือเสียมไปนำมื้ออื่นสิไปหาหน่อไม้พร้อม
อืมไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้ออื่นน่ะ ได้บ่ได้จั่งใดก็สิจั่งว่าอีกเทื่อหนึ่ง
<laughs> เราจะเตรียมอุปกรณ์ไปให้มันพร้อม
คิดว่าต้องเป็นแล้ววะสักหน่อย
<laughs>
เออ เอา จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์เนาะ กดติดตามเนาะ
จ้ะ
เป็นกำลังใจไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ไปครับ เห็ดกำลังสิออก ไปครับสวัสดีครับ
ไป สวัสดีค่ะ